พระเจ้าไม่ได้มอบความชอบธรรมให้คุณเพราะคุณเป็นคนดี
คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions More Than Conquerors ยิ่งกว่าผู้พิชิต
วันที่ 1 ธันวาคม พระเจ้าทรงฟังคำอธิษฐานของคุณเสมอ โรมบทที่ 4 ข้อ 7-8 คนทั้งหลายซึ่งพระเจ้าทรงยกการอธรรมของเขาแล้ว และพระเจ้าทรงกลบเกลื่อนบาปของเขาแล้วก็เป็นสุข บุคคลที่องค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ได้ทรงถือโทษก็เป็นสุข
บางคนคิดว่าหากเขาพยายามทำสิ่งที่ดีและดูเหมือนชอบธรรมมากขึ้น พระเจ้าถึงจะทรงฟังคำอธิษฐานของเขา เช่น หากเช้าวันนั้นพวกเขาไม่ได้ทะเลาะกับสามีหรือภรรยา หรือไม่ได้มีความคิดแง่ลบตั้งแต่เช้า พระเจ้าจะทรงตอบคำอธิษฐานของพวกเขา แต่พระเจ้าไม่ได้เป็นแบบนั้นเลย พระองค์ทรงประสงค์ให้คุณเข้าใจว่า คุณสามารถเข้ามาถึงพระที่นั่งแห่งพระคุณได้เสมอด้วยใจกล้าเพื่อคุณจะได้รับพระเมตตาและพระคุณ ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมฮีบรูบทที่ 4 ข้อ 16 เพราะว่าพระราชกิจที่สำเร็จแล้วของพระเยซูคริสต์ที่ไม้กางเขน ทำให้คุณชอบธรรมแล้วต่อพระพักตร์ของพระเจ้า คุณไม่สามารถทำสิ่งใดเพิ่มเติมอีกเพื่อให้วิญญาณของคุณชอบธรรมไปมากกว่านี้ นี่คือความจริงที่ว่าโดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์คุณได้รับความชอบธรรมของพระเจ้าแล้ว ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรม2โครินธ์บทที่ 5 ข้อ 21 และแม้คุณจะพลั้งพลาด คุณจะไม่มีวันสูญเสียความชอบธรรมนั้นเลย พระเจ้าทรงโปรดให้คุณเป็นคนชอบธรรมไม่ใช่โดยการประพฤติ ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมโรมบทที่ 4 ข้อ 5 ถึง 6 หรือพูดง่ายๆก็คือ พระเจ้าไม่ได้มอบความชอบธรรมให้คุณเพราะคุณเป็นคนดี แต่เพราะคุณเชื่อในพระเยซูต่างหาก การไถ่ของพระเยซูสำเร็จแล้วบนไม้กางเขนและได้ชำระบาปของคุณในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต บาปทั้งสิ้นตลอดชีวิตของคุณได้รับการอภัยแล้ว และพระเจ้าเองก็ไม่ได้จดจำบาปของเราอีกต่อไปแล้ว ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมฮีบรูบทที่ 8 ข้อ 12 และบทที่ 19 ข้อ 17 พี่น้องที่รัก เพราะว่าพระเยซูทรงถูกลงโทษเพราะบาปของเรา ในวันนี้พระเจ้าจึงไม่จดจำบาปของเราอีกความบาปของคุณไม่สามารถหยุดยั้งพระเจ้าจากการฟังและตอบคำอธิษฐานของคุณ และคุณสามารถเข้าหาการทรงสถิตของพระองค์เสมอด้วยใจที่กล้าหาญเพื่อความชื่นชมยินดีกับการทรงสถิตและความรักของพระองค์ เมื่อคุณรู้ความจริงนี้ คุณจะมีอิสระอย่างแท้จริงในความสัมพันธ์กับพระเจ้า คุณสามารถพูดคุยกับพระองค์ได้โดยไม่มีความกลัวและการปรักปรำฟ้องผิดใดๆ คุณจะอยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้า และมั่นใจได้ว่าพระองค์ทรงฟังคุณเสมอ และเมื่อเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นไม่ว่าจะที่บ้านหรือที่ทำงานของคุณ คุณก็ไม่จำเป็นต้องแสวงหาคำตอบใดๆจากมนุษย์ก่อน เพราะพระเจ้าทรงฟังคุณเมื่อคุณอธิษฐาน คุณคือคนชอบธรรมในพระคริสต์ และพระเจ้าทรงฟังคำอธิษฐานของคุณทุกคำ และทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้เมื่อคุณอยู่ในพระคริสต์
เพราะว่าพระราชกิจที่สำเร็จแล้วของพระเยซูคริสต์ที่ไม้กางเขนทำให้คุณชอบธรรมแล้วต่อพระพักตร์พระเจ้า ดังนั้นเมื่อคุณอธิษฐาน พระเจ้าทรงฟังคุณ เพราะไม่มีบาปใดขวางกั้นคุณกับพระองค์อีก
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงฟังคำอธิษฐานของลูกเสมอ ทุกครั้งที่ลูกพลาดพลั้งทำผิดพลาด ลูกสามารถพึ่งพระคุณพระเจ้า และอยู่ในพระพรของพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน